สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาทำ ข้าวมันไก่นะคะ ข้าวมันไก่ของบ้านไร่วังพยอมก็คือ ใช้ ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิเก่านะคะ อันนี้ก็1 กิโลนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ3 เกลอนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ใส่ในหม้อหุงข้าวกับ ใส่ในหม้อต้มน้ำซุปนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหม้อต้มน้ำซุปนะคะ ที่จะเอาน้ำของเขามาหุงข้าวทำเป็นข้าวมันไก่นะคะ ก็ใส่ กระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกเหมือนกันนะคะ ใส่เกลือ ปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่ซอส ขอโทษค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลลงไป1 ช้อนชานะคะ เพื่อปรุงรสแทนชูรสนะคะ ถ้าใคร จะใส่เป็นชูรสก็ได้นะคะ ใส่ผงรสดีก็ได้นะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมไม่ได้ใส่นะคะ อันนี้เราเคี่ยวน้ำซุปมาเพื่อให้มันของเขา แตกออกมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตักใส่ในหม้อหุงข้าวกันนะคะ การต้มน้ำซุปนะคะ ที่จะให้ น้ำไม่ข้นขุ่นนะคะ ก็ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วค่อย ใส่โครงไก่แบบนี้นะคะ เราจะทำหม้อใหญ่หม้อเล็กนั่นแล้วแต่เราเลยนะคะ สำหรับบ้านไร่วังพยอมวันนี้ก็ ทำต้มแค่โครงเดียวกับ1 น่องนะคะ นี่ค่ะ เอาไว้โปะหน้ากับข้าวมันไก่นะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราค่อยใส่ เนื้อสัตว์ลงไปจะเป็นไก่เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คือพูดในมุมรวมเลยนะคะ ก็คือการต้มทุกชนิดนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำขุ่น เมื่อใส่ลงไปแล้วหมูหรือไก่หรือเนื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ เดือดพล่านแล้วเราก็หรี่ไฟลงมานะคะ ให้เดือดปริบๆแบบนี้นะคะ เราจะเคี่ยวไปนานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ น้ำของเรานี้จะใสเลยนะคะ จะไม่ขุ่นข้น น่ากินมากเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นน้ำซุปที่เราใส่ไปในข้าวหม้อข้าวแล้วนะคะ ก็ รอให้เขาเดือดนะคะ แล้วเราจะมาดูกันอีกทีนะคะ ในช่วงที่รอ ข้าวสุกนะคะ เราก็ มาทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ ก็จะใส่ พริก ขี้หนูสวนนะคะ เป็นพริกขี้หนูหอมนะคะ บ้านไร่วังพยอมจะไม่ได้ใช้หั่นนะคะ ใช้โขลกเอาและก็ไม่ใช้ปั่นนะคะ จะใช้โขลกเอาตามธรรมชาตินะคะ ตามวิถีชาวบ้านนะคะ แต่ทำกินได้อร่อยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่คือน้ำจิ้มของข้าวมันไก่ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เป็นสูตรที่ทำกินเองที่บ้านนะคะ ถ้าทำขายข้นๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวมันไก่จากบ้านไร่วังพยอมนะคะ อาหารจานเดียวอาหารจานโปรดของกับคนหลายๆคนนะคะ กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เป็นอาหารบ้านๆนะคะทำแบบชีวิตบ้านๆนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ